เอาละครับน้องๆก็ใครที่กำลังจะสอบกพ.ปีนี้นะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยเด็ดขาดนะครับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนเทคนิคการทำอนุกรมแบบซ้อนแล้วก็แบบชุดนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าแบบกั้นห้องนั่นเองเทคนิคทั้งคู่เนี่ยพี่จะบอกให้ว่ามันใช้กับอนุกรมยาวๆประมาณ 80-90% เลยนะครับน้องบางคนก็อาจจะถามพี่ว่าพี่แล้วแบบยาวๆเนี่ยมันยาวขนาดไหนกี่ตัวกันแน่นะครับ พี่บอกได้เลยว่า 7-8 ตัวขึ้นไปนะครับ 7-8 ตัวขึ้นไป ใช้ 2 เทคนิคนี้เช็คก่อนเลยนะครับ เรามาดูกันว่าแบบซ้อนกับแบบชั้นเนี่ยมันมีแพทเทิร์นการวางยังไงนะครับพี่เริ่มจากแบบซ้อนให้ก่อนนะ แบบซ้อนเนี่ยมันก็จะมียาวๆใช่ไหมหลายๆตัว นะพี่ ให้มาเท่านี้ละกันคือแบบซ้อนเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่ว่ามันซ้อนคืออนุกรม2ชุด3ชุดซ้อนกันอยู่ อย่างนี้ นี่คือชุดสีแดงนะครับ ชุดสีแดง โอเค มันจะซ้อนสลับกันอยู่กับชุดสีน้ำเงิน นะครับ นี่อย่างนี้ นั่นเอง ซึ่งเวลาทำนะครับ สมมุติว่าเราทำชุดสีแดงนะ เราก็ดู อาจจะคูณ2ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอย่างนี้ส่วนชุดสีน้ำเงินนะครับก็จะ บวกลบคูณหารกันไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเราดูอนุกรม2ชุดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองเป็นชุดเดียวกันเนี่ย มันจะไม่มีแนวโน้มในการทำข้อสอบนะครับ โอเค พอเราดูรู้แบบซ้อนไปแล้วว่ามันเป็นตัวเยอะๆนะครับแบบชุดเนี่ยก็ต้องตัวเยอะๆเหมือนกัน 7-8 ตัวขึ้นไปเหมือนกันนะครับ พี่ยกให้เยอะขนาดนี้เลยนะครับเวลาแบบชุดเนี่ยหรือบางคนเขาก็เรียกว่าแบบกั้นห้องมันคืออะไรนะครับพี่ทำให้ดูนี่มันกั้นอย่างนี้ มันกั้นอย่างนี้นะครับมันกั้นอย่างนี้นั่นเองนะ โดยนะครับวิธีการนะวิธีการคิดนะครับคือ2ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ย มันบวกกันนะครับแล้วก็ คิดออกมาได้เป็นตัวที่3นะครับ บวกลบคูณหารกันออกมาเป็นตัวที่3เสร็จแล้วก็จบใน1ห้องนะครับ เสร็จแล้ววิธีการบวกลบคูณหารเนี่ยมันก็จะเอามาใช้ในห้องที่2นั่นเองนะ แล้วก็ มาเป็นตัวที่3เสร็จแล้วก็เริ่มห้องใหม่ บวกลบคูณหารกันเป็นตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันบวกลบคูณหารกันแล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับโดยใช้อันนี้ คือ การทำแบบแนวโน้มเดียวกันนะ โอเคซึ่ง น้องหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับพี่จะยกตัวอย่างให้ดูอย่างละหนึ่งข้อแล้วกันว่ามันทำกันยังไง เริ่มจากนี่เลยอนุกรมแบบซ้อนนะครับอนุกรมแบบซ้อนเนี่ยเห็นปะเลขมันค่อนข้างที่จะยาว นะเวลาพี่แบ่งนะพี่แบ่งเป็นชุดสีแดงก่อนเวลาทำในห้องสอบนะ ชุดสีแดงกับ ชุดสีน้ำเงิน เราวงไว้ก่อน นะครับ แล้วตัวที่เขาถามนะครับก็เป็นชุดสีแดงนะ เราดูแนวโน้มก่อนนะครับว่าชุดสีแดงกับชุดสีน้ำเงินเนี่ยมันต่างกันยังไงเราเริ่มจากชุดสีน้ำเงินก่อนละกันนะครับ5นะครับ5นะครับ ตัวนี้เป็น11เนาะ นะครับ5บวกอะไรเป็น11นะครับบวกด้วย7นะครับ บวก7ซึ่งตัวนี้11บวกอะไรเป็น21นะครับบวกด้วย9นะ21บวกอะไรเป็น32นะครับก็บวก11นะครับ32ตัวถัดไปถ้าเกิดว่าเขาถามตัวนี้เราก็น่าจะตอบได้ใช่ไหมบวก7ไปบวก9บวก11นะครับมันบวก เพิ่มขึ้นมาอีก2นะครับ ใช่ไหมแสดงว่าตัวถัดไปที่เราต้องบวกนะครับก็คือบวก13นั่นเอง ถ้าเกิดเขาถามตัวสีน้ำเงินเนี่ยแต่ว่าโจทย์นี้เขาไม่ได้ถามนะครับถ้าเกิดเขาถามตัวสีน้ำเงินเนี่ย32บวก13เป็นเท่าไหร่นะครับก็เป็น45นั่นเองนะครับ โดย นะครับข้อนี้เขาถามตัวสีแดงใช่ไหมแสดงว่าเราก็ต้องคิดชุดนี้ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เราเห็นอะไรไหม4กับ8 8เราไป24 24ไป96เราค่อยไปตัวที่เราหาใช่ปะมันขึ้นเป็นยังไงขึ้นแบบ ไม่ใช่ค่อยๆขึ้นใช่ไหมมันขึ้นแบบทวีคูณพอขึ้นแบบทวีคูณเนี่ยเราเหลือ2ตัวเลือกที่เราควรทำนะครับไม่ใช่บวกแล้วนะครับควรจะเป็น เป็นอะไรเป็นคูณหรือไม่ก็เลขยกกำลังใช่ไหมครับแต่ข้อนี้ เอาแบบง่ายๆก่อนเราลองคูณก่อน4คูณอะไรได้8 4คูณอะไรได้8คูณ2นะครับ8คูณอะไรได้24 8 1 8 8 2 16 8 3 24นะครับคูณ3 24ไป96 24ไป96เราเห็นแนวโน้มแล้วใช่ไหมคูณ2คูณ3ต่อไปน่าจะเป็นคูณอะไร คูณ4ถ้าเกิดคูณ4มันถูกต้องนะครับ24คูณ4เป็น96แสดงว่าตัวถัดไปก็ต้องเป็นคูณ5ใช่ไหม ฉะนั้นเราเช็คก่อน24เนี่ย คูณ4เป็น96จริงไหมนะครับ4คูณ4เป็น16นะครับ4 2 8 8บวก1เป็น9เป็น96จริงๆนะครับแสดงว่าตัวถัดไปเนี่ย96ก็ต้องคูณ5ออกมาเป็นคำตอบนะครับ96คูณ5นะครับ 96คูณ5 6คูณ5เป็นเท่าไหร่6 5 30 5 9 45นะครับ เป็น450นั่นเอง ตอบข้อที่3นะครับ450นะครับ โอเคอันนี้คือแบบซ้อนนะครับพอเห็นภาพคร่าวๆใช่ไหมใครที่เคยฝึกมาบ้างนะ คุณแน่นอนอันนี้นะครับส่วนแบบชุดนะจะเห็นได้น้อยกว่าในข้อสอบแต่สามารถออกได้ถ้าเกิดเห็นยาวๆแล้วเราคิดแบบซ้อนแล้วว่ามันเฮ้ยมันไม่ใช่แบบซ้อนว่ะเราก็เลยมาคิดแบบชุดกันนะครับ แบบชุดเนี่ยคือกั้นห้องส่วนใหญ่เขาจะกั้นเป็นห้อง3ตัวนะครับในห้องสอบกั้น3ตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็หาตัวนี้นะครับแล้วเราค่อยๆดูทีละห้องทีละห้องนะครับทีละห้องทีละห้องว่ามันคิดยังไงนะครับ3กับ4คิดทำอะไรกันเราได้เป็น14นะครับ เราทดลองก่อน3คูณ4เป็นเท่าไหร่3 4 12นะครับ3คูณ4เป็น12นะครับบวกอะไรเป็น14บวกอีก2บวกอีก2เป็น14นะครับ แล้วเราลองใช้วิธีเนี้ยกับห้องถัดไปว่ามันถูกต้องไหมอันนี้คือวิธีคิดนะ คือเอาตัวแรกกับตัว2คูณกันก่อน ตัวแรกกับตัว2คูณกัน ใช้วิธีเดียวกับตัวที่1แล้วบวกด้วย2ดูซิว่ามันจะเท่ากันกับ ชุดตัวแรกไหมว่ามันจะเท่ากันกับตัวที่3หรือเปล่านะครับ5คูณ6เป็น30บวกอีก2เป็น32นะครับไม่ใช่33นั่นเองฉะนั้นว่าตัวเนี้ยมันก็เลยต้องเป็นบวก3นะครับ เป็น33นะครับ เห็นแนวโน้มปะ ตัวถัดไปก็คือตัวแรกคูณตัวที่2นะครับ แล้วมันน่าจะต้องเป็นอะไรบวก2บวก3มาแล้วนะ บวก2มาแล้วบวก3มาแล้วถัดไปก็ต้องเป็น น่าจะบวก4ใช่ไหมถึงจะเป็นแนวโน้มนะครับ ฉะนั้น7คูณ8ได้เท่าไหร่7คูณ8ได้เท่าไหร่56นะครับ56บวกอีก4เป็น60พอดี เห็นปะ7คูณ8เป็น56บวกอีก4เป็น60พอดีแสดงว่าตัวที่เราต้องการหาคำตอบตัวที่3เนี่ย มันคือ9คูณ10นะครับ9คูณ10แล้วก็ บวก5เห็นภาพไหม9คูณ10บวก5เป็นเท่าไหร่นะครับก็คือคำตอบ9คูณ10เป็น90บวก5เป็น95นะครับ ตรงคำตอบพอดีนะครับตอบข้อที่4นะครับ น้องๆเนี่ยน่าจะพอ คลิกไอเดียแล้ว ในการทำข้อสอบแบบซ้อนกับแบบชุดนะครับ เวลาเราเจอตัวยาวๆเนี่ยนึกถึง2แบบนี้ก่อนเลยนะครับ นึกถึง2แบบนี้ก่อนเลยแล้วเช็คนะครับ เดี๋ยวพี่จะมีแบบฝึกหัดเพื่อเช็คความเข้าใจของน้องๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ถ้าน้องดูคลิปถึงตรงนี้นะครับน้องน่าจะเข้าใจและทำได้นะสำหรับคนที่ชอบนะครับพี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ The Master ติวสอบราชการด้วยนะครับพี่จะมาแชร์เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับฟรีๆเลยที่หน้าเพจนะครับน้องจะได้ไม่พลาดในการติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดด้านล่างกันด้วยนะครับ ใครทำได้พิมพ์คอมเมนต์บอกวิธีทำกันด้วยนะครับว่าได้เท่าไหร่กันนะเดี๋ยวพี่จะ ตามเฉลยให้น้องๆดูรายคนเลยนั่นเองโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ